สวัสดีครับสำหรับท่านที่รถเป็นรอยถลอกขีดข่วนนะครับ ไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับผมสามารถ wrap สติกเกอร์ปิดรอยถลอกขีดข่วนได้ครับ จะสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าจะให้เป็นสีที่แตกต่างไปก็ได้นะครับ ถ้าอยู่โซนมหาชัยสมุทรสาครหรือใกล้เคียง เชิญได้ที่ร้านบอยสติกเกอร์มหาชัยสมุทรสาครนะครับ ยินดีให้บริการครับ โทร 0863286194 ช่างบอยครับผม ร้านอยู่ไฟแดงแรกแยก300ห้องเลยโรงพยาบาลเอกชัยมานะครับ ปักหมุด BOYZAA ครับผม ทักแชททักไลน์สอบถามรูปแบบราคาก่อนได้นะครับ ID Line BOYZAA 789 ครับผม